สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้ไปดูเรื่องของรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพนครราชสีมากันหน่อย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายต้นทางปลายทางเหมือนที่เราเคยนำเสนอนะคะ วันนี้ค่ะจะไปแถวแถวเขื่อนลำตะคองเป็นหลักเลย เพราะว่าจะมีหนึ่งสัญญาจาก สิบสี่ สัญญานะคะ นั่นคือสัญญาที่ สามขีดสาม มีโครงการก่อสร้างผ่านเขื่อนลำตะคองเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านด้านข้างนะคะ แต่ว่าลงน้ำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าตาบรรยากาศหน้างานจะเป็นอย่างไรวันนี้ เรานัดหมายกับทีมวิศวกรสนามของโครงการเอาไว้ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานโครงการค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะตามทีมงานไปที่บริเวณโครงการก่อสร้างแถวๆเขื่อนลำตะคองกันค่ะ ตอนนี้เราตามหลังรถของวิศวกรโครงการนะคะ บริเวณที่เห็นขวามือของเราตรงนี้ก็เป็นโครงการก่อสร้างของสัญญา สามขีดสาม ค่ะ แต่ว่าเป้าหมายของเรานะคะ เราจะไปดูโครงการก่อสร้างที่อยู่บริเวณเขื่อนลำตะคองเลยค่ะ มองไปด้านหน้าเราเราก็เห็นส่วนของเขื่อนลำตะคองแล้วนะคะ เจอคุณพีวิศวกรสนามอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่บอกว่าอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเคยมาเจอกันน่าจะปีหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้น
ค่ะเดี๋ยวบอกก่อนบริเวณนี้คือที่ไหนยังไงคะคุณพี
อ่าบริเวณนี้จะเป็นตัวของอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ
ค่ะ
เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการก่อสร้างตัวโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับ
บริเวณนี้เลยใช่ไหมแต่ทำไมมันไม่มีน้ำแล้วคุณพี
ใช่ครับ โอ้น้ำก็เพิ่งลดไปครับเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์เพิ่งลดไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ได้ระดับหนึ่งก็ตอนนี้เราก็เร่งเข้าก่อสร้างอยู่
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนตรง
ก็คือบริเวณจุดนี้น้ำเต็มพื้นที่เลยครับผม
นะคะเอาล่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปคุยรายละเอียดทั้งหมดเพราะว่าหลักๆเลยที่เรามาถ่ายวันนี้อย่างที่บอกว่าผู้ชมบอกว่าช่วยมาตามให้หน่อยเรื่องที่มีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงผ่านลำตะคองเดี๋ยวอันดับแรกเอาภาพรวมก่อนนี่คือสัญญา สามขีดสาม
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างคะสัญญานี้
สัญญาสามสิบสามจะเป็นการก่อสร้างตัว โครงสร้างครับรถไฟยกระดับก็ตามที่เห็นอยู่นะครับตัวข้างๆจะมีพวกตอม่อต่างๆพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะยกระดับหมดเลย
ใช่จุดระดับก็จะมีบางส่วนที่เป็นตัวคันทางระดับดินเดิมซึ่งจะอยู่ตรงท้ายโครงการหลังจากออกจากตัวลำตะคองไปก็จะเจอกับตัวคันทางตรงนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ กี่กิโลนะคะสัญญานี้
ประมาณยี่สิบหก
ยี่สิบหกกิโลแต่หลักๆจะเป็นยกระดับ
กิโลใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะจะลงในส่วนของลำตะคองสักกี่กิโลคะ
นี่ ประมาณ ห้าจุดเจ็ดกิโลครับค่อนข้างเยอะพอสมควรตรงนี้
ห้าจุดเจ็ดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้ว ห้าจุดเจ็ด ที่ว่าจุดที่เรายืนนี่อยู่หัวหรือกลางหรือท้าย
ตรงนี้บริเวณหัวครับลำตะคองใช่ครับ
ของลำตะคองหัวของลำตะคอง ที่ผ่านมาปัญหาคืออะไรอะคะ
ปัญหาหลักๆอันนี้ก็เป็นเรื่องทุกคนเห็นได้เห็นว่าตรงนี้ค่อนข้างโล่งทำงานง่าย
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอปัญหาหลักก็คือเรื่องเวลา
ค่ะ
คือเราไม่สามารถควบคุมเวลาตรงนี้ได้ก็คือบางปีถ้าโชคดีหน่อยฝนตกน้อยเราก็สามารถมีเวลาในการก่อสร้างได้มากขึ้น
อืม ค่ะ ช่วงปีที่ผ่านมานี้เริ่มเข้างานได้ตอนไหนคะเฉพาะช่วงลำตะคอง
เข้างานได้ประมาณช่วงเมษาพฤษภาครับเมื่อปีที่แล้ว
หลังจากนั้นล่ะคะเดือนไหนที่ท่วม
แล้วก็ประมาณสิงหากันยาเนี่ยเริ่มท่วมแล้วตรงไหนทำได้เร่งทำตรงนั้นก่อน
ค่ะค่ะแสดงว่าถ้าน้ำขึ้นมาปุ๊บนี่คือทุกอย่างต้องหยุดหรือว่ายังพอทำได้บ้างคะ
ครับผม ทุกอย่างต้องหยุดครับเพราะว่ามันไม่สามารถทำได้อย่างตรงถ้าสมมติว่าเราก่อสร้างตรงนี้แล้วน้ำท่วมก็พวก
ค่ะ อืม
formwork หรือแบบต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถ
ค่ะ
อ่าก่อสร้างได้แล้วก็รถปูนก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะอ๋อค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราทำทำอะไรไปบ้างแล้วคะ
ใช่ ตอนนี้มีการเจาะเสาเข็มไปครับก็น่าจะได้ประมาณสัก
ค่ะ
เกือบเต็มร้อยแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็น่าเหลือแค่ตรงน้ำท่วมที่ปีที่แล้วไม่สามารถทำได้ก็น่าปีนี้น่าจะเก็บให้หมดแล้วก็ฐานรากก็ตามปกติก็น่าประมาณสัก
เกือบเต็มร้อยอืม ค่ะ อ๋อ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เราจะเล่นจริงก็จะเป็นตัวงานเสานี่แหละครับที่จะเร่งให้ทัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
และคำถามสำคัญทำไมจะต้องลงไปในลำตะคองไม่สามารถทำอ้อมๆไปได้เหรอคะเพราะอะไรอะคะ
ครับ อ่า สิ่งแรกที่ต้องพูดก็คือเรื่องการออกแบบของตัวนี้ซึ่งเราต้องยอมรับว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นการออกแบบจากทางประเทศจีนที่เขามอบให้กับืทางไทยมาดังนั้นเขาจะมีสเปคความเร็วที่โค้งต่างๆที่เขากำหนดไว้ว่า
ค่ะ อ ม ค่ะ อ๋อ
โค้งมันต้องโค้งประมาณเท่าไหร่ซึ่งอันเนี้ย โค้งนี้เป็นโค้งที่สามารถรองรับความเร็วของรถไฟความเร็วสูงได้ซึ่งเพราะถ้าเกิดเราขยับไปทางนู้นอาจจะไม่สามารถรองรับได้เพราะจะมีช่วงโค้งที่มันแคบ
อ๋อ โค้งมันอาจจะมาก
มากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สามารถรักษาความเร็วรถไฟได้พอดีก็เลยต้อง
อื ม
เข้ามาในตัวลำตะคองตรงนี้
คือเป็นรถไฟความเร็วสูงถ้าจะไปหลบๆลำตะคองโค้งมันอาจจะไม่ไม่ปลอดภัยแล้วสำหรับความเร็ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็อาจจะความเร็วอาจจะพอๆกับตัวรถไฟทางคู่ก็ได้ทำให้ใช้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่ครับ
นี่คือเหตุผล อ๋อนี่คือเหตุผล นะคะ อย่างส่วนของลำตะคองที่เราเคยมาถ่ายแถวๆคลองขนานจิตตรงนั้นเขาก็จะอยู่เฉียดๆลำตะคองเลยของความเร็วสูงแนวจะมายังไงอะคะ
แนวก็จะเป็นโค้งครับโค้งถ้าเห็นจะเป็นโค้ง
ค่ะ
แนวออกไปแล้วก็จะเฉียด ไปด้านนี้
ค่ะ
เฉียงขวาไป
ก็คือของเราจะผ่านลำตะคองไปก่อน
ใช่เราจะผ่านลำตะคอง
แล้วก็จะขึ้นไปเจออะไรอะคะ
อ่าขึ้นไปเจองานคันทางครับรถไฟคันทางก็คล้ายๆกับตัวของงานทางคู่แต่ว่าก็จะมีขุดดินจากภูเขาออกมาเพื่อป้องกัน slope ไม่ให้ดินมันพังทลาย
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเห็นบอกจะมีอุโมงค์
อ๋อใช่ครับก็อุโมงค์จะเป็นของอีกสัญญาหนึ่งคือสัญญา สามขีดสอง
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวจะเชื่อมต่อกันในช่วงของตัว
ค่ะ
transition
แต่หมายถึงว่าสัญญานี้พอขึ้นจากลำตะคองปุ๊บไปเจอทางระดับดินแป๊บหนึ่งก่อน
ครับผม
แล้วก็จะเข้าอุโมงค์
ใช่ครับ
ของสัญญาที่ สามขีดสอง
ใช่ครับ
อ๋อจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ
ใช่ครับผม
สรุปความยากของการทำงานสัญญาตรงนี้อยู่ตรงไหนอะคะคุณพี
อ๋อก็เรื่องเวลาครับที่ต้อง manage ให้ดีแล้วก็ต้องทำให้แบบตามแผน
เวลานี้แหละ อืม ช่วงอาทิตย์ที่แล้วพี่เห็นโคราชนี่เจอพายุฤดูร้อนเหมือนกันแล้วเดี๋ยวพฤษภาฝนจะมาแล้ว
ใช่ครับ
วางแผนกันไว้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็น่าจะเล่นตัวที่ระดับไม่ได้ต่ำเท่ากับตัวระดับน้ำครับก็คือสามารถก่อสร้างได้ที่สามารถทำงานเหมือนทำงานในช่วงหน้าฝนได้เหมือนพื้นที่อื่นที่น้ำไม่ท่วมไม่ได้ส่งกระทบอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเล่นตรงนั้นแต่ตอนนี้น้ำยังไม่ฝนยังไม่มา
อืม เร่งเลย <chuckles>
เราก็เล่นตรงที่เสี่ยงที่สุดก่อนก็คือตัวข้างในที่จะมีพวกทาง
ค่ะ
formwork ต่างๆที่ตั้งไปรอแล้วก็จะเล่นตรงนั้นก่อนครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ห้าจุดเจ็ด กิโลใช่ไหมคะ ที่จะต้องลงลำตะคอง
ใช่ครับ
ห้าจุดเจ็ด กิโล ตอนนี้แห้งสักกี่กิโลคะที่เป็นแบบนี้
ตีไปว่าแห้งประมาณสัก สองจุดห้า ประมาณนี้
ก็ครึ่งครึ่ง
ก็ครึ่งๆก็ดีหน่อยที่
ครึ่งครึ่ง
<laughs> มีพื้นที่ที่สามารถทำงานได้ครับ
<chuckles> แต่ส่วนที่เป็นน้ำก็ยังทำได้อยู่ตอนนี้ เพราะน้ำน่าจะลงต่ำไหมคะ หรือยังไง
ก็ยังน้ำตรงนี้บางส่วนที่ยังไม่เห็นตัวถนนฮอลโรดเนี่ยก็ยังไม่เข้าไปเพราะเดี๋ยวต้องมีการซ่อมถนนด้วยเพื่อรองรับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ อ๋อ ใช่ไหมคะ
จากพวกเครื่องจักร
ค่ะ เพราะฉะนั้นหน้างานตอนนี้
ฐานรากเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะเล่นตัวตอม่อเป็นหลัก
ฐานร่างเรียบร้อยแล้ว ค่ะ แล้วก็พออันนี้เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปคือยังไงต่อคะ
ก็จะเป็นการติดตั้งตัว segment ก็ตอนนี้ segment ก็ได้มีการเริ่มทยอยเอา
อืม ค่ะ
ไปติดตั้งไว้แต่ตรงนี้ segment ที่วางแผนไว้จะติดตั้งตรงประมาณช่วงกลางของลำตะคอง
หมายถึงตัวอะไร ตัวพื้นข้างบนน่ะเหรอคะ
ใช่ลอน launcher ข้างบนใช่
อ๋อ ที่จะได้เห็นเป็นแนวสะพานลักษณะนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วถ้าแล้วเสร็จนี่เราจะได้เห็นบรรยากาศสวยงามขนาดไหนคะคุณพี
โอ้ น่าจะเป็น <laughs> จุดที่น่าจะเป็นไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลยเนาะ
ของโครงการสัญญา สามขีดสาม แล้วก็น่าจะเป็นทั้งหมดของโครงการเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าเรามาช่วงหน้าฝนตรงนี้ก็จะเป็นท่วมไปด้วยน้ำสองข้างทางก็อาจจะเต็มไปด้วยน้ำความสวยงามก็อาจจะเป็นจุดที่น่าจะเรียกนักท่องเที่ยว
ค่ะ อ๋อค่ะ ใช่ไหมคะ เพราะที่ผ่านมาก็ไปนั่งรถไฟแถวแถวเขื่อนป่าสักกันตอนนี้เดี๋ยวจะมีผ่านลำตะคองนะคะตรงนี้คือถ้าขึ้นนี่น้ำขึ้นถึงบริเวณไหนคะคุณพี
ใช่ครับ อ๋อ ใช่ครับ มองตรงคันทางก็ได้ครับเนินดินน่าจะสูงประมาณเกือบเท่ากับเนินดินตรงนั้น
ค่ะ ตรงนี้ อ๋อสูงประมาณนั้นเลยนะคะ
ใช่เราจะอย่างนั้นดีกว่าเพราะตรงนั้นก็เราก็พยายามเอาดินมากั้นเหมือนกัน
ค่ะ แล้ว แล้วโครงสร้างที่สมมติว่าตอนที่มันแช่น้ำอยู่หลายๆเดือนมันมีผลกับโครงสร้างไหมคะเรื่องความแข็งแรง
อันนี้จะมีการตรวจสอบโดยทางที่ปรึกษา ซี เอสซี
ค่ะ
มาตรวจสอบก่อนที่จะดำเนินการอยู่แล้วให้มันได้มาตรฐาน
อืม ค่ะ
ตามที่ให้ประชาชนใช้งานได้อย่างโอเคปลอดภัย
นะคะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดนี่วางแผนว่าจะเสร็จสักเมื่อไหร่คะคุณพี
ประมาณสักสองปีเพราะว่ามันเรื่องอย่างที่บอกคือเรื่องเวลาที่มันไม่สามารถทำงานได้เหมือนพื้นที่อื่นๆที่สามารถทำได้เต็มสามร้อยสิบห้าวัน
สองปี อืม ค่ะค่ะ
แต่ก็พยายามเล่นให้น่าจะภายในสองปีนี้ให้น่าจะให้เสร็จอาจจะเสาขึ้นแล้วก็น่าจะเตรียมตัว launcher อย่างน้อยให้เห็นว่า
อืม
เราได้เล่นรัดในส่วนงานนี้ให้เต็มที่เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ตัวนี้ให้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าจริงๆแถวๆลำตะคองนี่ผู้ชมบอกเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละมาดูให้หน่อยเราก็บอกว่าเราติดต่อไปแล้วนะ
<laughs>
แต่ว่ายังมาถ่ายไม่ได้จริงๆ เพราะว่าน้ำยังไม่ลดเลย
ใช่
แต่เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันต่อนะคุณพีเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ไปไปเลยค่ะ
ได้ครับ
เรานั่งมาสักระยะบริเวณนี้ถ้านับส่วน ห้าจุดเจ็ด กิโลที่จะต้องผ่านลำตะคอง อันนี้ประมาณกลางไหมคะ
ใช่ครับใกล้ๆประมาณกลางถ้าดูตรงข้างหน้าตรงนู้นนะครับมันจะเป็นช่วง
ค่ะ ค่ะ
น้ำค่อนข้างลึกที่สุด
อื
ตรงบริเวณนั้น
ม
นะครับ ตอนนี้น้ำก็ยังไม่ลดอยู่แต่ก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อ ข้างหน้านี่ถือว่ายังลึกเหรอคะ
ลึกครับลึกครับ
แต่ทำงานได้แล้ว
ก็เริ่มทยอยทำงานได้ครับก็เนี่ยเริ่มค่อยๆปรับพื้นที่ตรงถนนอะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะค่อยเริ่มทยอยปรับก็อยากเห็นกองดินต่างๆเนี่ยแต่ว่านั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะใช่ใช่ใช่
เพราะตอนแรกที่น้ำท่วมคือไม่เห็นอะไรเลย
ค่ะอันนี้เดี๋ยวแนวจะไปยังไงต่อคะแนวของทางรถไฟ
เดี๋ยวจะ โค้งไปครับ
โค้งไปด้านขวาของเรา
ใช่ครับแล้วก็จะมีตรงข้างขวาเราก็จะเห็นตัวถ้าจะเห็นดีๆจะเป็นตรงพื้นที่ที่มีการเจียพื้นที่ไปบางส่วนไปแล้วก็จะไปเชื่อมกับตรงนั้นต่อ
อ๋อ คือมันจะโค้งไปแนวนู้นเลย
ใช่ครับโค้งไปทางขวามองจากทางโคราชไป
อ๋อ แต่ด้านข้างหน้านู้นยังไม่ได้ทำอะไร
อ่าก็ยังไม่ทำอะไรครับเพราะตรงนั้นน้ำท่วม
ค่ะน้ำมันท่วมอยู่ค่ะ
ใช่ครับผม
โอ้ยกว่ามันจะลดเราก็ต้องรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้าฝนมันมาเดือนหน้าเราคุณพี <laughs>
<laughs> ก็ต้องหาวิธีอะครับยังไงก็ต้องหาวิธีทำให้ได้ตรงนี้
ต้องหาวิธีกันเนาะ อ่ะแล้วมีการคุยกันไว้ล่วงหน้าไหมคะ ถ้าสมมติว่าณปัจจุบันมันเป็นแบบนี้ แล้วถ้าปีหน้าซึ่งตอนนี้ฟ้าฝนบ้านเรามันก็มาไม่ถูกต้องตามฤดูกาลบางทีมันมาเร็ว แล้วถ้ามันมาอีกแล้วน้ำมันยังไม่ลงสักทีวางแผนไว้ว่ายังไงอะคะ
อ่าวางแผนเบื้องต้นก็คือถ้าเกิดตรงที่น้ำท่วมแล้วก็ยังไม่สามารถก่อสร้างได้จริงๆนะครับก็อาจจะต้องเร่งรัดในส่วนที่ทำงานได้ก่อนเพื่ออย่างน้อยต้องอย่างนั้นไปก่อนยกเว้นว่าเรามีวิธีอย่างอื่นเช่นอาจจะมีการต่อโป๊ะขึ้นไปก่อสร้างอย่างนี้เพิ่มเติมืแต่ว่าเนี่ยก็ต้องดูขั้นตอนการก่อสร้างอีกทีหนึ่งเพราะว่าในส่วนนี้มันยังมันก็อยู่ในพื้นที่ของกรมชลเหมือนกันซึ่งการก่อสร้างก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ เนาะต้องเป็นแบบนั้น ใช่ใช่ ค่ะ อ ม ค่ะ อ๋อ ขออนุญาตเขาด้วย
มีการประสาน
ใช่
กับทางกรมชลด้วยอีกทีนึงมันไม่ใช่พื้นที่แบบที่เราสามารถทำอะไรก็ได้เราก็ต้องมีการพูดคุย
ค่ะ แต่ก็ก็ถูกต้องเนาะหลักที่บอกว่าส่วนที่ทำได้ก่อนก็เร่งตรงนั้นไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
แต่ส่วนที่ถ้ามันน้ำท่วมจริงๆก็ต้องรอ ถ้าท่วมจริงๆท่วมเดือนไหนถึงเดือนไหนนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมา
ช่วงประมาณกลางสิงหาครับแล้วก็ยาวไปถึงปลายปีเลยก็ประมาณช่วงมกราก็เริ่มค่อยๆทยอยลดลง
กลางสิงหา ปลายปีประมาณสี่เดือน อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าทำได้จริงๆก็แปดเดือนเหมือนกันนะ
ครับผม ใช่ครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหา
ใช่ครับ
นะคะ ระหว่างนี้ก็เร่งส่วนที่ไม่โดนน้ำท่วมไปก่อน
ใช่ครับก็อาจจะเร่งเสาที่ทำได้แล้วก็เร่งติดตั้งตัวงาน
ค่ะ
launcher ต่อไปตรงนั้น
อืม นี่แหละผู้ชมอยากให้เราพามาชมวันนี้พามาชมแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ทราบด้วยว่าเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะแต่ที่แน่ๆคือได้รู้เหตุผลแล้วแหละว่าทำไมถึงจะต้องสร้างเขาเรียกว่าผ่าลำตะคองเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ป่ะเดี๋ยวดูตรงนี้เสร็จเราไปดูช่วงปลายของสัญญานี้กันค่ะร้อนไหมคะตากแดดทุกวันเลย บริเวณนี้ทราบว่าช่วงที่น้ำท่วมสูงๆนี่คือมิดหมดเลยนะคะเดี๋ยวตามรถของคุณพีไปเรื่อยๆนะคะเห็นบอกว่าจะจอดให้ทีมงานเราเก็บภาพตรงนี้กันด้านหน้าก็เห็นคนงานก็ทำงานกันอยู่นะคะ เมื่อสักครู่เราก็ผ่านตรงนี้แหละคุณผู้ชมซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าน้ำขึ้นเนี่ยก็จะท่วมหมดเลยแม้กระทั่งตรงที่เรายืนตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมองไปด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นจุดที่แนวรถไฟที่ผ่านลำตะคองก็จะขึ้นไปตรงฝั่งแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้น้ำลดนะคะก็เลยเหมือนกับว่าเราอยู่บนบกกันแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นช่วงที่น้ำขึ้นบริเวณนี้ก็คือเป็นน้ำในเขื่อนลำตะคองเลยค่ะ ช่วงที่น้ำขึ้นนี่ตรงนี้หมดเลย
ใช่ครับ
ขึ้นหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าน้ำขึ้นเต็มๆแล้วถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จแสดงว่าเราก็จะเห็นแนวรถไฟความเร็วสูงตรงนี้คือลำตะคอง
ใช่ครับ
ยาวไปถึงนู่นเลย
ใช่ครับผม
เพียงแต่ถ้าณวันนี้มันเหมือนกับรถไฟความเร็วสูงอยู่บนบก
ใช่ตอนนั้น
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถึงตรงไหนคะทางที่จะไปสิ้นสุดตรงนี้
ก็จะเห็นตัว น่าจะเห็นตัวรถเจาะตรงนู้นนะครับก็คือจะสิ้นสุดตรงนั้นใช่ครับ
ค่ะค่ะ ตรงนั้นเลย แล้วก็จะไปเจอทางระดับดิน
ใช่ครับผม
อันนี้หน้างานทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
น่าจะกำลังทำการซ่อมแซมถนนนะครับเพราะว่าน้ำมันเพิ่งลดก็เลยกำลังแบบเคลียร์กองดินต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อมาปรับพื้นที่ต่างๆนี้อยู่
ค่ะ ขึ้นถึงตรงไหนคะจากตรงที่เรายืนอยู่ถึงไกลขนาดไหนคะ
ถ้าตรงนี้ก็น่าจะถึงประมาณสักประมาณต้นกล้วย เพราะว่าเดี๋ยว
อ๋อถึงประมาณต้นกล้วยเลยโอ้โห
ใช่ครับ ปีที่แล้วหนักอยู่
หนักใช่ไหมคะ
ขึ้นสูงพอสมควรครับ
คือให้สร้างเสร็จก่อนถ้าน้ำมานี่จะสวยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้อาจดูยังไม่ค่อยสวยเท่าไร
<laughs> ตอนนี้ขอให้ทำงานให้ได้ก่อน
นะครับ ใช่ครับ
นะคะ อ๋อเคลียร์ถนนกันก่อน นั่งรถกันมาสักระยะตรงนี้เริ่มเห็นน้ำเยอะแล้วแต่ว่าเป็นช่วงปลายของสัญญา สามขีดสาม แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ช่วง น่าจะช่วงท้ายแล้วนะครับ
ช่วงท้ายๆแล้วแต่ว่าขวามือของเราตรงนี้ก็คือที่เราเห็นนี่คือรถไฟทางคู่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วเครื่องมือตรงนู้นล่ะคะ
อันนี้เป็นของโครงการรถไฟความเร็วสูงครับ ก็กำลังเร่งเจาะอาฐานรากเหมือนกับโครงสร้างยกระดับเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นของสัญญาคุณพีนี่แหละสามขีดสาม
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะเชื่อมกับตัวคานทางตรงนั้นต่อ
อ๋อ
อีกตรงนี้อีกประมาณสัก หกเจ็ด ฐานรากก็น่าจะถึงตัวคานทางยกระดับครับผม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่แนวมันมายังไงนะคะคุณพีแนวที่เรายืนอยู่ตั้งแต่ต้นทางมาตรงกลางอยู่ตรงไหน
แนวจะเฉียงมาครับ เป็นครึ่งวงกลม
จะมาทางโน้นอ๋อ
ใช่เชื่อมพระจันทร์มาแล้วก็มาเชื่อมกับตรงนี้ใช่ครับผม
มาขึ้นตรงนี้ อ๋อจะยกข้ามทางรถไฟทางคู่ตรงนี้ไป
ใช่ครับ
แล้วก็ไปอีกสักพักเป็นระดับดิน
ใช่ครับ แล้วก็จะไปอุโมงค์ใช่
แล้วก็เป็นอุโมงค์อ๋อ เริ่มหลงมุมแล้ว อ๋อมันจะมาทางนี้เลยใช่ไหมคะแล้วตอนที่น้ำขึ้นนี่ขึ้นถึงไหนคะคุณพีบริเวณนี้
ใช่ครับ ก็ถ้าเป็นต้นไม้ก็ถ้าเอาเป็นแนวต้นไม้ก็น่าจะถึง
สีแดงนี่หรือเปล่า
ประมาณตรงตรงนี้ได้ครับลึกอยู่
โอ้
ใช่เพราะว่าตรงนี้คือเข้าไม่ได้เลย
แล้วตอนนี้บริเวณนี้คือสรุปแล้วเหลืออะไรบ้างคะงานช่วงปลาย
ตรงนี้จะตรงนี้จะถ้าตรงนี้จะเหลืองานเสาเข็มครับก็คือยังไม่ได้เริ่มนี้เลยเพราะว่าตรงนี้น้ำท่วมก่อน
ๆอ๋อเหมือนกัน น้ำยังถือว่ายังท่วมอยู่ใช่ไหมคะอ๋อไปถึงตรงนู้นแหละที่ยังทำไม่ได้ตรงน้ำเยอะๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่บริเวณนี้ก็คือสามารถทำได้บ้าง
ใช่ครับก็น่าจะก่อสร้างตรงนี้เสร็จก็น่าจะเริ่มมาตรงนี้ต่อครับผม
อืม รั้วที่เราเห็นนี่เป็นรั้วของทางคู่
ใช่ครับ
ของทางคู่เขานะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณพีสรุปอีกรอบพาเรามาดูในส่วนของลำตะคองอย่างที่บอกว่าจริงๆรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราชเขาสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรแต่เรามาดูสัญญานี้แหละเพราะว่าผู้ชมอยากให้เราพามาชมกันสรุปณตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแล้วคาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่คะของสัญญานี้
ถ้าสรุปแล้วก็ถ้าตีภาพรวมงานทั้งหมดก็อาจจะประมาณอ่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันงานถังลากกับงานเสาเข็มก็คือเกือบเกือบครบแล้ว
โอ้ก็ได้เยอะเหมือนกัน ค่ะ
นะครับอาจจะเหลืองานของเสาแล้วก็งาน segment งาน launcher ที่ตัววางตัวรางรถไฟ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องใช้เวลาตรงนี้นิดนึงก็ที่คาดว่าก็น่าจะประมาณสักสองปีนะครับอาจจะเสร็จ
อืม ค่ะ
ของตัวในลำตะคองก็ต้องรอลุ้นว่าน้ำจะเป็นยังไงหรือฝนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับอาจจะมีการบวกลบนิดนึงเพราะต้องดูที่สภาพอากาศแต่ทางสามสิบสามก็จะเร่งก่อสร้างตรงนี้ให้เสร็จให้เร็วที่สุดให้ประชาชนได้ใช้งานตรงนี้ครับผม
ค่ะ <chuckles> รอเรื่องน้ำ ใช่ ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่มีอุปสรรคเรื่องน้ำนี่โอ้โหรับรองว่าเสร็จเร็วเลยนะคะยังไงเป็นกำลังใจแล้วก็มั่นใจว่าเส้นทางนี้จะต้องสวยแน่นอนเพราะว่าหลักๆคุณผู้ชมที่เรียกว่ารถไฟลอยน้ำที่ผ่านมาเราก็จะนึกถึงบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ต่อไปอนาคตจะมีตรงเขื่อนลำตะคองนี้ด้วยเดี๋ยวยังไงถ้าอนาคตเริ่มพรึบมายาวๆนะคะเริ่มเห็นเสาตอม่อเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตมาถ่ายอีกรอบนะคะคุณพี
ใช่ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมไม่ยินดีครับ
ค่ะ วันนี้มาถ่ายสัญญา สามขีดสาม ช่วงบันไดม้าลำตะคองเป็นหลักเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงลำตะคองวันนี้ให้ชมภาพบรรยากาศกันเต็มที่เลยค่ะส่วนภาพรวมทั้งโครงการระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรกรุงเทพนครราชสีมาเท่าที่เราตามจากข่าวของการรถไฟแห่งประเทศไทยทราบว่าปี สองพั พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะยังไงถ้ามีข้อมูลจะนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นระยะระยะค่ะวันนี้ขอขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะและขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง My Way Thailand ของเราด้วยนะคะดิฉัน kannika_patumchart และทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ